สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย EP นี้เราจะมาชวนคุยกันว่าทำไมอยู่ดีรองเท้า CROCS ถึงกลับมาฮิตนะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าเรื่องเนี่ยว่าทำไม CROCS ถึงกลับมาฮิตนะเราจะปูประวัติศาสตร์ของ CROCS คร่าวๆให้ฟังก่อนนะว่าแบรนด์ CROCS เนี่ยมันมาจากไหนมายังไงนะครับจริงๆแล้วครับแบรนด์ CROCS เนี่ยต้องบอกว่ามีมาค่อนข้างจะหลายปีแล้วเนาะแบรนด์ CROCS เนี่ยครับตอนที่มันเริ่มดังเนี่ยจะดังในประมาณช่วงปี 2000 แบบ22 ก็คือเหมือนกับว่า CROCS อะครับจะทำรองเท้าสไตล์อย่างนี้แหละที่จะมีความเป็นแบบ เรียกว่า โอสคูลมากๆอ่ะ โดยเขามีการบอกนะครับว่า รูปแบบรองเท้าของ CROCS เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในแฟชั่นแบบในประมาณในยุค 60 70 ได้ซ้ำอย่างเงี้ย แล้วก็จากนั้นประมาณช่วงยุคปี 90 นะครับเราก็จะเริ่มเห็นทรงรองเท้าแบบ CROCS เนี่ยอยู่ในแบบแฟชั่นรันเวย์แหละ แต่ว่าหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นแบบสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันเนาะ แล้วก็เป็นหนึ่งเหมือนกับหนึ่ง iconic ในของความ luxury ในระดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ว่าพอมาในยุคปัจจุบันนะครับ ประมาณแบบช่วงยุคปี 2000 แล้วก็เหมือนกับแบบ 2000 แบบ 2020 2010 อะไรประมาณนี้แหละ มันเป็นช่วงที่เหมือนกับว่ากระแสของพวก sneaker ครับ มันก็จะเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่างเช่นแบบก็จะมีพวกแบบ Vans Slip-On ที่แบบเริ่มจะโผล่ขึ้นมา มี Nike Dunk อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งในพวกเนี้ยครับใน sneaker ที่โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะมีในแง่ของความประณีตที่มันจะค่อนข้างมากกว่า CROCS เนาะรวมถึงการเลือกใช้ material หรือวัสดุที่ดีกว่า CROCS แหละ ก็เลยทำให้เหมือนกับว่า CROCS เนี่ยถูกด้อยค่าลงไปก็ว่าได้ แล้วก็มันมีการพูดถึงว่าวัสดุที่ใช้ผลิตรองเท้า CROCS เนี่ยมีคุณภาพต่ำครับ มีเกรดที่ต่ำแล้วก็ไม่ได้ใช้เป็นหนังเนี่ยเป็นพลาสติกเป็นยางธรรมดาแต่แบบทำไมถึงขายแพงวะ จนแบบในปี 2010อะครับนิตยสารไทม์เนี่ยได้จัดอันดับว่า CROCS เนี่ยอยู่ใน 50 นวัตกรรมยอดแย่ของโลกเลยก็ว่าได้เขาก็บอกว่ามันเป็นรองเท้าที่มีความน่ารังเกียจอะดูทรงลองดูทรงเดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้นะแต่ว่าแบบเฮ้ยแล้วทำไม CROCS มันถึงกลับมาในช่วงปี 2020 ล่ะ จริงๆนะครับเราต้องบอกก่อนนะครับว่า CROCS กลับมาเนี่ยมันอยู่ในช่วงที่โควิดมันเริ่มระบาดเนาะโดยมีการรายงานว่าในไตรมาสที่ 4 ครับของปี 2020 เนี่ย CROCS เนี่ยมีรายได้พุ่งสูงกว่า 411 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเรียกว่าเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเนี่ยประมาณ 50% เลยแล้วก็โอ้โหแบบ บริษัทละก็โตขึ้นอย่างรวดเร็วมากเงี้ยแต่ อะไรคือสาเหตุล่ะที่ทำให้ CROCS มันมียอดขายหรือว่ามีรายได้ที่พุ่งสูงขึ้นในขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละคือมันมาเริ่มกลับมาในช่วงโควิดเนาะพอเหมือนกับว่าโควิดนะครับจากปกติแล้วเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ย พอคนเราออกไปไหนได้ออกไปข้างนอกได้ก่อนที่จะมีโควิดอ่ะเราก็จะแบบเลือกแต่งตัวตามแฟชั่นใช่ปะแต่พอมันมีโควิดมาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าคนเลือกที่จะอยู่บ้านมากขึ้นแล้วก็ต้องเลือกสวมใส่รองเท้าที่มีความสะดวกสบายมากกว่าโดย CROCS ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะว่ารองเท้า CROCS เนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วสบายแล้วก็ไอ้ทรงมันป้อมๆนูนๆหุ้มหน้าเท้าอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็กันไม่ให้เราไปเตะขาโต๊ะได้แหละก็เลยกลายเป็นว่า Crocs อะครับก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นรองเท้าใส่ในบ้านด้วยเป็นรองเท้าที่ใส่ข้างนอกก็ได้ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบกลายเป็นว่าเฮ้ย Crocs มันก็เริ่มกลับมาว่ะอะไรอย่างเงี้ยโดยมันมีการไปสัมภาษณ์นะครับ คุณอลิซาเบธนะครับ เซมเมลแฮกนะฮะอ่านผิดต้องขออภัยด้วยเนาะเขาเป็นแบบเหมือนกับ อยู่พิพิธภัณฑ์นะครับบาจาชูเขาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารเอลว่าเหมือนกับยิ่งต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนานเท่าไหร่อะครับก็กลายเป็นว่าทำให้แบบเรากลับไปใส่อะไรแบบเดิมๆมากขึ้นอย่างเงี้ยแล้วคุณอลิซาเบธเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขาสวมใส่รองเท้า Crocs เนี่ยในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็เหมือนกับว่า Crocs เนี่ยก็มีลักษณะแบบเหมือนกับมีความเป็นยูนิเซ็กซ์เป็นกลางแล้วก็แบบไม่ยึดติดกับเพศใดๆเนาะแล้วก็ในปี 2020อะครับ CEO ของ Crocs ก็ได้บอกเลยนะว่า Crocs เหมือนกับ มันออกมาตอบโจทย์อยู่แล้วกับการที่เราต้องทำงานอยู่ที่บ้านที่แบบมันไม่เป็น official มันไม่เป็นทางการมากอย่างเงี้ยไม่ได้แบบดูเป็นแบบ ต้องแบบเป็นอยู่ในโหมดเรียบร้อยตลอดเวลาหรือแบบโหมดเนี้ยบอะไรอย่างเงี้ย Crocs ก็เลยกลายเป็นตัวแทนของความเรียบง่ายตลอดเวลาประมาณนี้แหละครับจริงๆแล้วครับ Crocs เนี่ยไม่ได้ดังเฉพาะกับกลุ่มคนที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านในช่วงโควิดเนาะแต่มันหมายถึงว่าคนที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลนะครับแน่นอนครับว่ากลุ่มบุคลากรทางแพทย์อย่างเงี้ยก็ต้องใช้รองเท้าที่มีความสะดวกสบายนะเพราะเขาต้องยืนนานเดินเยอะอย่างเงี้ย Crocs ก็เป็นหนึ่งใน item ที่น่าสนใจมากว่าแบบเฮ้ยใช้ในการแบบไปทำงานในแบบทางการแพทย์ได้เพราะว่ามันใส่สบายจริงๆแหละแล้วก็ มันคือกระแสของการแบบทำรองเท้าให้กับแพทย์หรือพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์อย่างเงี้ยมันได้ลามไปถึงไนกี้ที่ต้องแบบออกรองเท้าแบบนี้มาเหมือนกันเนาะ Crocs ก็เหมือนกับเป็นหนึ่งในนั้นแหละครับแต่แบบเฮ้ยแล้วมันจะกลับมาได้เพราะในส่วนของ การแบบโควิดอย่างเดียวเลยจริงๆแล้วครับ Crocs เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยครับก่อนประมาณช่วงปี 2016 2017 อย่างเงี้ย Crocs ก็จะเป็นแบบ Crocs ที่เราเห็นนะครับคือแบบรองเท้าหนาๆเทอะทะเนาะเป็นแบบหุ้มหน้าเท้าอย่างเงี้ยแต่ การ collab อะครับเหมือนกับว่าการ collab กับ Crocs เนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงปี 2016 ก็คือเป็นช่วงที่หลังจากที่แบบช่วงก่อนหน้านี้ Crocs รองเท้ามันทรงอย่างนั้นอะแต่พอมาปี 2016 ครับมันมีการที่ไป collab ครับเป็นเหมือนกับการ collab ครั้งแรกเลยมั้งของ Crocs ก็คือร่วมกับ คุณคริสโตเฟอร์เคนนะครับเป็นดีไซเนอร์อังกฤษเนี่ยได้กับการร่วมงานครั้งแรกเลยกับ Crocs เนี่ยแล้วก็ออกเป็นรองเท้าที่มีลักษณะเหมือนกับเป็นลายหินอ่อนออกมาเว้ยเหมือนกับเป็นหินเป็นอัญมณีอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้ Crocs รุ่นเนี่ยครับได้ไปอยู่บนรันเวย์ด้วยก็เลยยิ่งทำให้กระแสของ Crocs ครับเริ่มเหมือนกับว่าเริ่มมาหลังจากที่เปิดแฟชั่นแห่งการ collab เนาะคือมันก็เหมือนหลายแบรนด์นะครับที่พอเหมือนกับเริ่มไป collab มากขึ้นอย่างเงี้ยก็เริ่มมีกระแสกลับมามากขึ้นอย่างเงี้ยรวมถึงก่อนหน้านี้ครับ Crocs เนี่ยได้มีการไปออกรุ่นพิเศษกับ Balenciaga หรือ Balenciaga ก็ได้ก็คือไปออกรุ่นใหม่กับบาลองเซียกา Balenciaga ครับก็คือเป็นรองเท้า Crocs เลย Crocs collab กับ Balong ก็แบบโอ้โหราคาอยู่ที่ประมาณคู่ละ 28,000 บาทนะเนาะ โดยที่แบบว่าอุ๊ยก็มันคือทรงเดิมว่าแหละแต่ว่ามันจะมีความแบบสูงหนาเทอะทะมากเดี๋ยวเราแปะให้ดูลงไปในแบบในวิดีโอนะใครที่แบบไม่ได้ฟังพอดแคสต์แต่ฟังใน YouTube อย่างเงี้ยจะมีวิดีโอแปะไปให้โดยคู่นี้ครับราคาอยู่ประมาณ 28,000 นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทรงเดียวกันอย่างเงี้ยกับ Crocs ทั่วไปอ่ะจะอยู่แค่แบบประมาณแบบเฮ้ย แบบ 1,300 เองอ่ะ นั่นแหละครับแต่ว่าแบบเฮ้ยก็แบบมีแบบ <laughs> หลายๆกระแสก็บอกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ย Crocs แบบมาแบบมาแล้วแล้วแบบได้ไป collab อะไรเงี้ยจริงๆแล้วครับการ collab กับ Balenciaga อย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทางนู้นน่ะเขาติดต่อมาก่อนนะคือหลายคนก็แบบอาจจะรู้สึกว่า แปลกใจมากอะไรอย่างเงี้ยแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมแบบต้องเลือกเป็น Crocs วะแต่ว่า ในทางกลับกันนะครับมันก็มีความแบบน่าสนใจนะเพราะเหมือนกับว่าทั้งคู่ก็ต่างได้ประโยชน์จากการแบบสร้างกระแสครั้งนี้ครับโดยเขาบอกว่า ความสุดขั้วของแบบ Crocs กับ Balenciaga เนี่ยมันกลายเป็นแบบว่า เฮ้ย เหมือนกับ ถ้าคนไม่ชอบรุ่นเนี้ยก็แม่งเกลียดไปเลยเว้ยแล้วหลังจากนั้นครับ Crocs ก็มีการแบบไป collab กับแบรนด์ต่างๆมากมายนะไม่ว่าจะเป็น Beams ไม่ว่าเป็น China Town Market อันนี้ก็คือดังมาก collab กับ KFC อะครับแล้วก็ รวมถึงการไปแบบโอ้โหแบบ collab กับคนในวงการต่างๆเช่นแบบทาคาชิมุราคามิอย่างเงี้ยที่เคยเป็นแบบกระแสอยู่ช่วงนึงเนาะมีจัสตินบีเบอร์มีโพสต์มาโลนครับก็เลยทำให้แบบ Crocs เนี่ยเริ่มกลับมาจนแบบล่าสุดอะครับ Crocs ได้มีการแบบไป เป็นรุ่นที่ชื่อว่า Crocs เป็นแบบ Pollex ปะ Pollex Crocs ก็คือที่แบบไป collab กับเซเลฮีแบมเบอรี่อันเนี้ยใครหลายคนน่าจะเคยเห็นเดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้ดูเนาะจริงๆแล้วครับ Crocs เนี่ยมันมีงาน collab อะอีกเยอะค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับแล้วก็ นับวันนับวันเนี่ยการ collab ของ Crocs กับหลายๆแบรนด์เนี่ยเริ่มจะเป็นกระแสแบบมากขึ้นจนทำให้แบบแบรนด์กลับมามีที่ยืนแล้วนะครับรวมถึงปัจจุบันเนี้ย Crocs ได้มีการแบบเพิ่มลูกเล่นลงไปในรองเท้าอีกด้วยการแบบใส่ Jibbitz Jibbitz คืออะไรถ้าเกิดว่าเราไปดูครับรองเท้า Crocs อ่ะมันจะมีรูรูอยู่ตรงนั้นใช่ปะล่ะ Jibbitz คือเหมือนกับเป็นตัวกิ๊บหรือตัวสักอย่างที่เราสามารถเอาติดลงไปรองเท้าของเราได้เนาะโดยแบบมันจะมีหลายๆลายหลายกิ๊บหลายๆตัวให้เลือกที่จะเอาติดลงไปได้โดยเขาจะขายแยกออกมาต่างหากเงี้ยก็เลยทำให้ Crocs นะครับเริ่มกลับมาเป็นกระแสมากขึ้นรวมถึงการที่แบบว่ามีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่ค่อนข้างจะนำเอา Crocs ครับไปใส่แล้วก็ให้เราเห็นแบบ outfit ต่างๆนะว่าเฮ้ยใส่แบบไหนถึงจะดูดีมากขึ้นอย่างเงี้ยครับก็ประมาณนี้ครับการกลับมาของ Crocs ที่เรามองว่าเฮ้ยกระแสนี้น่าจะยังอยู่ไปสักพักนึงเลยเนาะก็เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเห็นการกลับมาของ Crocs ในครั้งนี้ค่อนข้างจะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นกระแสมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ โอเคครับผมสำหรับบ่นไปเรื่อย EP นี้ดูมีสาระมากๆสำหรับส่งท้าย weekend week นี้เนาะก็เดี๋ยวตอนนี้ผมกลับมาเต็มตัวแล้วยังไงก็รบกวนนะครับรบกวนช่วยฝากกดไลค์ Subscribe นะครับแล้วก็ช่วยแชร์เนาะทุกคอมเมนต์ทุกความเห็นนะครับเราอ่านเองหมดเนาะใครที่ช่วยแชร์ก็ขอบคุณมากนะครับส่วนใครที่แบบถ้าไม่ช่วยแชร์ก็ขอกดไลค์หรือขอคอมเมนต์มากก็อย่างนี้ครับคลิปจะได้ไปถึงคนอื่นมากขึ้นด้วยเนาะก็สำหรับวันนี้บ่นไปเรื่อย EP นี้ต้องลาแล้วครับสวัสดีครับ